สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับน้ำพันอีกแล้วนะคะกับ channel Punch little girl ก็ในวันนี้นะคะ จากที่แบบว่าห่างหายไปนานแล้วนานนานไหมนานนะก็เดี๋ยววันนี้นะคะน้ำพันจะมาตอบ Q&A กันนะคะ ที่น้ำพันได้เปิด ให้ทุกคนเนี่ยสามารถถามอะไรก็ได้นะคะ มาที่ในบอร์ด YouTube วันนี้พันก็เลือกมาทั้งหมด 10 คำถามเลยนะจ๊ะ เรามาดูคำถามที่ 1 กันเลยนะคะ ใช้โฟมล้างหน้าไม่ได้นะทุกคนคือน้ำพันแพ้ แล้วแบบว่าน้ำพันอะใช้ได้แต่สบู่เบนเน็ตสีส้มตัวเดียวนะคะ ที่น้ำพันเคยทำเป็นอะไรอะ Morning Routine ไปนะคะ คือตัวนั้นอะถูกกับเราสุดแล้วนะจ๊ะ ต่อไปนะคะ ก็น้ำพันจำไม่ได้แล้วอะคือตอนนั้นมันนานมากแล้ว แต่ว่าตอนนี้นะคะ คุณแม่บอกว่าให้หยุดใช้ทุกอย่างก่อน เพราะว่า ยังไงอะ หน้าของน้ำพันเนี่ยคือแบบแพ้ทุกอย่างเลยก็ว่าได้นะคะ คือแบบใช้อะไรก็ไม่หายอะทุกคน คือของเขาดีแต่ว่าคือใช้กับเราไม่ได้ เพราะว่าใช้แล้วเราอะสิวขึ้นแถมแบบไม่หายด้วยนะคะ อันนี้ก็เลยแบบว่าหยุดใช้ทุกอย่าง ก็ทาแค่ผงพิเศษอย่างเดียว คือถูกกับผงพิเศษอย่างเดียวนะคะ ตอนนี้ ต่อไปนะคะ ก่อนนอนทาอะไรบ้างคะ ก่อนนอนนะคะน้ำพันก็ทาแค่ผงพิเศษอย่างเดียวเลย เพราะว่าใช้อย่างอื่นไม่ได้นะคะ เพราะว่าใช้อย่างอื่นแล้วมันแพ้นะคะทุกคน ต่อไปนะคะ ก็ถามว่ารักใครมากที่สุดใช่ไหมคือ เราแบบว่ารักทุกคนนะคะ เพราะว่าทุกคนก็แบบอยู่กลุ่มเดียวกันใช่ปะใช่ไหม ต่อไปนะคะ พี่มีคนคุยยัง ตอนนี้ก็ยังไม่อยากมีแฟนนะคะ ถ้าจะมีเนี่ยคงจะมีประมาณแบบว่าโต ข้อต่อไปนะคะ ตอนนี้พี่น้ำพันใช้โทรศัพท์รุ่นอะไรคะ ตอนนี้นะคะน้ำพันใช้โทรศัพท์รุ่นนี่นะคะ เป็น iPhone 7 นะคะ นี่เนาะเป็น 7 ธรรมดาแบบนี้ อันนี้ก็เคยรีวิวไปแล้วนะคะ สามารถย้อนกลับไปดูคลิปได้นะคะ คลิปรีวิวโทรศัพท์ ต่อไปนะคะ คิดว่าตัวเองชอบทานอะไรมากที่สุดคะ ก็น้ำพันสามารถทานได้ทุกอย่างถ้าแบบว่ามันอร่อยนะคะถามต่อไปนะคะ มีแฟนยังจ๊ะ คือเรื่องของแฟนนะคะ ไม่มีจ้าไม่มีเลยนะคะ อยู่มอะไร อยู่ม.1 นะคะจบไปแล้วนะคะสำหรับ Q&A ทั้งหมด 10 คำถามที่น้ำพันเลือกมาตอบในวันนี้นะคะ Q&A นะคะก็จะมาเรื่อยๆนะคะ มาในแบบว่า มาเรื่อยๆอ่ะทุกคน เพราะว่าน้ำพันก็ชอบตอบคำถามอยู่แล้ว เดี๋ยวพันจะมาตอบทุกคนเรื่อยๆนะคะ ก็ต้องขอโทษมากๆเลยที่ลงคลิปช้านะคะ เนาะก็สำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย